พี่ยุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ยุ้ยมีแผนจะทำอะไรบ้างคะ
เยอะวันนี้ไลฟ์สด วันนี้เตรียมตัวมาไลฟ์สด แล้วก็ประชุมย่อย แล้วก็ดูงานนิดหน่อยค่ะ วันนี้แผนไม่เยอะแผนไม่แน่นเหมือนเมื่อวาน
ไม่แน่นจริงนะคะ
วันนี้แผนน้อยๆก็เลยแต่งตัวสบายๆ เพราะวันนี้มีไลฟ์สด เดี๋ยวรถชนนะค่ะมา จะตามติดมากนะตกใจ ไม่ธรรมชาติ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณนุ้ย
คุณยุ้ยยังได้ค่ะ
ค่ะ
ปรึกษา ad นี้นะคะ ad จมูก
ต้องเอาโอเค ad อันเนี้ยต้องหนูต้องเอาอันนี้ขึ้นเอาอันนี้ขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนสี
โอเคค่ะค่ะแล้วก็อันนี้ ได้ค่ะ
เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ให้หน่อยแล้วก็ส่งได้เลยค่ะตามนี้
ขอบคุณค่ะคุณยุ้ย
ค่ะไม่เป็นไรคุณนุ้ยธรรมชาตินะโอเค
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวไลฟ์สดต่อ ขอตัวก่อนแต่งหน้าก่อนนะคะ เธอจะมารวมกับงาน หลักไม่ได้นะแล้วงานหลักเธอเสียฉันจะไม่ให้เธอไลฟ์แล้วนะ
ไม่ได้ แล้ววันนี้พี่ยุ้ยมีแผนจะไลฟ์สดเกี่ยวกับโปรโมชั่นอะไรคะ
วันนี้กะว่าคือครั้งที่แล้วอะที่ไลฟ์ใช่ป่ะตูนที่เราไลฟ์กันอะจำได้ปะ
จำได้จำได้
ที่เราไลฟ์โปรของทันตกรรมอะ คือลูกค้าเยอะมากคือตื่นเช้ามาดูในไลน์เด้งไลน์ส่วนตัวด้วยนะไม่ใช่แบบใน inbox นะคือเด้งเยอะมากๆแล้วก็เลยแบบเอ้ยเหมือนลูกค้าแบบ สนใจเราแล้วก็ไว้ใจเราพี่ก็เลยแบบรอบนี้เอาเป็น
TikTok ใช่ไหม
ใน TikTok แต่ไม่ปักตะกร้าลองก่อนเอาโปร skin 22,000 บาทจากราคาปกติ 50,000 บาท ตูนบอกลูกค้าไปแบบนี้ได้เลย
โอเคได้ได้ค่ะ
อืม
ทำไมเราต้องบอกลูกค้าตรงๆด้วยอ่ะ
จุ๊บ บริษัทเราจริงใจของเรามีมาตรฐาน
ใช่ไหม
เผลอๆเราจะได้มอกด้วยซ้ำ มาตรฐานอะ
เราเป็นบริษัทการตลาดหรือเราเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
พี่ยุ้ยทำอะไรครับ
ประชุมครับ ประชุมคลินิกใหม่ครับประชุมวางแผนครับ
เป็นคลินิกที่ไลฟ์สดวันนั้นใช่ไหมครับพี่ยุ้ย
ใช่ครับ
แสดงว่ามีมาอีกเยอะเลยใช่ไหมครับพี่ยุ้ย
เยอะกว่านี้อีกแต่อันนี้เราคัดเฉพาะคลินิกที่แบบคุยกันแล้วเราโอเคทั้งคลินิกโอเคแล้วก็เราโอเคด้วย
อืม อย่างนี้เหนื่อยไหมครับพี่ยุ้ย
ไม่เหนื่อยชอบสนุกดี
มันเลยใช่ไหม
happy มากชอบมากมีความสุขที่สุด จริงสนุกจริงมีความสุข แล้วลูกค้าเยอะๆเราก็มีความสุขเนอะเราชอบทำงานอะเนาะ
อย่างนี้เวลา ครับ เรื่องนี้
มึงมีอะไรอีกไหม
<laughs> เวลาพักพี่ยุ้ยก็น้อยเลยสิ
ฮะ เยอะอยู่
แต่ก็ถ่ายอย่างนี้เหมือนเดิม
เยอะอยู่ <laughs> ก็ได้อยู่ก็ได้พักอยู่ ก็นอนเป็นปกตินั่นแหละ <laughs>
เอาใจหมอสกินค่ะ ครั้งที่แล้วก็คือเป็นคุณหมอทันตกรรมใช่ไหมพวกเรา เราขอขอบคุณคุณหมอทันตกรรม
อย่างนั้นแหละ
มีคลินิกทักเข้ามาสองที่ ยังไม่ได้จริง เราได้แคปชั่นด้วยนะคะแม่แม่
คืนเท่านั้นนะคะคุณหมอ
เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนนะคะเราจะ
Moviendo los kilos y los culos, moviendo los kilos y los culos, moviendo los kilos y los culos. Que levanten la mano los que tengan todo.